มาเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับหมายเลข3แต่พอหมายเลข3หลอกสักขนาดนั้นเนี่ยก็เลยขอกลับสู่สามัญละกัน
อ๋อ
ก็คือขอเป็นหมาย
สะดุดเลยสะดุดเลยเหรอ
เหรอ
อะไร
จริงเหรอ
อะไร
ไม่หรอก
ส่งสายตากันเหรอเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อได้คุยกันทางสายตาเหรอครับ
มีการส่งสายตากัน เอ๊ะอะไร
โอ้ไม่เสียทีที่อาจารย์เชน
ไม่
ไอเราก็จับได้ทีละกล้องทีละตัวนะ
ครับมองไม่ทันนะว่าส่งกันตอนไหน
ไม่ใช่จริงๆครูอ้วนก็หูทิพย์
อ๋อหูทิพย์
เขาคุยกันทางจิต
อ๋อคุยทางจิต ที่ว่ากินเด็กกินเด็กเนี่ยนะ ครูอ้วนอาจจะลองทำสถิติลงหนังสือกินเด็กบุ๊กป่ะฮะ
กินเด็ก Book of the World Record นะฮะอ๋อ
ดูเขาผูกเด็กไทยที่ดูไทยดิ
ใช่ชอบ
การผูกไทยอ๋อ
ดูมีศิลปะดี
นี่นักเรียนนอก
ซน
ผูกไทยเงี้ย
อ้าวแล้วหมายเลข2นะฮะดูไม่ยิ่งกว่า
ก็ที่พูดอยู่นี่คือหมายเลข2ละค่ะ
อ๋อ
มีแนวมีแนว
แต่เพลินรสนิยมเราเนี่ยชอบเรียบร้อยขอหมายเลข1ค่ะ
อ้าวไปที่หมายเลข1ครับ
ดูนะครับวิเคราะห์กันไปใหญ่เลยอ่ะกลับมาที่หมายเลข1
ผมชอบลิ้นหมายเลข2ไหนฮัลโหลใหม่ได้ฮัลโหล
ฮัลโหล
มุกอะไรของแกเนี่ย
ซนมาก
มุกอะไรเนี่ยฮะ อย่าลืมนะครับเราเรียกว่ารู้เสียงไม่รู้ใครเซอร์ไพรส์ครับ
ครับ
หมายเลขที่ผมเลือกหมายเลข2ครับ
หมายเลข2ล่ะครับเฉลยครับใครครับเป็นผู้ร้องเพลงคนไม่สำคัญของพลพลเฉลยครับ
แม้ไม่ใช่คนโปรดอย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่าในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืม ว่าใครอยู่ตรงนี้ ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี รักฉันบ้างหรือเปล่า คนดี
หมายเลข3ครับพี่โน้ตทายถูกครับ
หรือว่าพี่โน้ตจำได้อะไรหรือเปล่าจำได้เปล่าฮะ
ผม จำไม่ได้
พี่โน้ตจำไม่ได้เหรอ
จำได้หมายความว่าไง
จริงๆแล้วเขาเคยมาออกรายการตีสิบเมื่อตอนเด็กๆไปแล้วนะฮะครั้งหนึ่งนะครับ
ชื่ออะไรเหรอครับ
เอางี้ดีกว่า
จำได้เดี๋ยวเหมือนว่าอาจารย์เชนจะจำได้เหมือนว่าอาจารย์เชนจะจำได้
ที่อาจารย์เชนดุแล้วร้องไห้ว่านั้นมันเล็กไปแล้ว ที่ดูขวดนมด้วยเหรอ
เอายังไม่โตขนาดนี้นั่นยังไม่โตขนาดนี้นั่นประมาณสักไม่เกินสัก4 ปีที่แล้ว
เขาเคยมาออกดันดารา
ใครเหรอ
เขาเคยมา
ออกตีสิบแต่ไม่รู้ช่วงไหนฮะ
เคยมาร้องเพลง
เพราะว่ามันนานซะจนเราก็จำไม่ได้
นาน นี่แหละครับคือเซอร์ไพรส์ครับ
ใครอะ
งงไหมฮะง
งไหมครับ
เฮ้ย
งงยังไม่เซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย
นี่ยังไม่เซอร์ไพรส์ยังไม่เซอร์ไพรส์
นะ
ยังอยู่ในโหมดงงอยู่
ในโหมดงง ยังไม่ออกมาจากโหมดงง
เอางี้เราไปเฉลยด้วยภาพในอดีตดีไหมฮะ
ครับ
ว่าเขาคนนี้เป็นใครครับเด็กนักเรียนนอกคนนี้ซึ่งไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันมานานลองดู VTR อดีตของเขาดีกว่าครับว่าเป็นใครครับ
เฮ้ย
นี่ครับน้องครับ
ไม่ทราบจะจำชื่อจริงกันได้หรือไม่น้องพลับ จุธาพัฒน์เหล่าธรรมทัศน์นั่นเอง
ครับผม
โอ้โห หล่อมาก
หล่อไหมครับ
หล่อไหมฮะ
เป็นหนุ่มแล้วโอ้ยดีใจจังเลยลูก
โอ้น้องพลับ
อายุเท่าไหร่แล้วลูกตอนนี้
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
18 ขวบแล้วครับ
ใช่
8 ขวบ
ปี
ใช้คำว่าขวบอยู่
ไอ้ขวบขวบเนี่ยอยู่ในจอเมื่อกี้นี้
แล้วตอนที่มาออกรายการนั้นอายุเท่าไหร่จำได้ไหมน้องพลับ
น่าจะ10ประมาณ9 ขวบได้อะ
9 ขวบ
9 ขวบ 10 ขวบ
ไปเรียนอะไรครับที่ไหนครับ
ไปอเมริกาครับไปเรียนที่อเมริกามา3 ปีแล้วครับ
เหรอครับ high school เหรอครับ
ใช่ครับ
มีแฟนยังครับ
เอ๊ะ เร็วจังถามเร็วจัง
ไม่เป็นห่วงเป็นห่วง
เอ๊ะ
เอาเป็น
เป็นห่วงฮะ
ถ้าเราจะลงกินเด็กบุ้งจริงอันเนี้ย
ใช่ก็แหมลูกหลานเราเองใช่ไหมตกลงมีแฟนยังครับ
เพิ่งเลิกไปครับก่อน
เป็นไงล่ะ
เป็นข่าวดี
อย่างนี้ข้ามขั้นไปเลย
สวยด้วยแฟนเขาสวยด้วย
น้อง ครับสนใจหญิงชราบ้างไหมครับ
ฮะ
บ้า แหมแต่ว่ามายืนอยู่ตรงนี้แล้วขอเพลงเมื่อกี้อีกทีได้ไหมพัดลมยังส่ายหน้าเลยอ่ะ
ยังร้องได้อยู่ไหมยังร้องได้อยู่ไหม
ยังจำได้ไหม
ได้ครับได้จัดให้ครับ
ได้นะ เอาขอใครๆก็ไม่รักผม
เต้นด้วยเต้นด้วย
เวอร์ชั่นน้องพลับเป็นหนุ่มแล้วฮะลองฟังเวอร์ชั่นนี้ดู
เต้นให้เหมือนนะ
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยเมื่อตะกี้ผมไปถามสามเชยเมื่อตะกี้เพิ่งไปถามสามเชยเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผมเอ้ยเอ้ยเธอก็ไม่รักผม
ฟังดีเหมือนกันนะ เนี่ยถ้าเอามาทำใหม่แบบเป็นเวอร์ชั่นหนุ่มนะก็น่าจะแปลกดีเหมือนกันนะน้องพลับครับ
มีความสุขจัง
แปลกครับแปลกสำหรับพับมากเลยครับความจริง
ครับ
น้องพลับนี่ไม่ได้ออกทีวีมานานแค่ไหนแล้วฮะ
ครั้งสุดท้ายอะครับก็ 3-4 ปีได้แล้วอะครับคือครับตอนพลับอายุ14พอได้รู้ว่าได้เข้าโรงเรียนนี้พอดีก็เลยบินไปเลยอะครับ
30 ปีนะฮะ แล้วมีโอกาสจะกลับมาเป็นนักร้องเหมือนเดิมไหมฮะ
ถ้าผมมีโอกาสก็จะทำอะครับแต่ช่วงนี้ อีกไม่นานพลับก็ต้องบินกลับไปแล้วอะครับ
เวลากลับมาเมืองไทยเห็นบอกว่ามีกิจการเป็นของตัวเองแล้วเหรอครับ
ครับ ใช่ครับคุณพ่อสร้างโรงแรมไว้ที่กาญนะครับแล้วกลับมาพลับก็มาช่วยพี่สาวบริหารนะครับ ครับ
อ๋อโรงแรมชื่ออะไรครับ
เทวมันตราครับ
เทวมันตรา
ครับอยู่ในใจกลางกาญจนบุรีเลยครับใกล้ๆแม่น้ำแควสวยครับ
อ๋อ
สวยครับสวยครับโรงแรมสวยมาก
โรงแรมสวยมากนะครับน้องพลับดูแลกิจการกับพี่สาว
นะ
ใช่ครับก็ทางด้านพลับเองพลับก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเกี่ยวกับเรื่องทัวร์อะไรอย่างเงี้ยครับไปแบบว่าเขียนแล้วก็ร่างแล้วก็พลับก็จะไปโรงแรมไปแบบว่าเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษบ้างเกี่ยวกับเรื่องว่าแบบว่าโต๊ะตรงนี้ไม่ตรงแบบว่าอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้ โต๊ะไม่ตรงก็ไปจัดด้วยเหรอ
ไปจัดครับ
ละเอียดงั้นเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
ครับแล้วน้องพลับก็กลับมาให้พวกเราได้เห็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งกลับมาคราวนี้สูงกว่าคุณปุ้ยเรียบร้อยไปแล้ว
มีโอกาสจะไปเที่ยว
จากเด็กๆนะฮะจากเด็กๆ9 ขวบคือแกสูงขึ้นมาประมาณเท่าตัวกับ
ครับ
จากที่แกเคยมาออกทีวีนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เรียกช่างทำผมหน่อยได้ไหมฮะขอสูงกว่านี้หน่อยไหม
ไม่พอไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับที่น้องพลับครับ
ครับในแอคแรกนะฮะ
เขาก็มีความเป็นน้องพลับอยู่วันนี้เขาร้องเพลงพลพลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเหมือนนะพลพลเขาจะเป็นเสียงแบบหนึ่งก็จะนุ่มจะกลมกล่อมทุ้มมีหวานมีลึกแต่วันนี้เราร้องก็เป็นเราอะแล้วเวลาร้องก็จะมีเสน่ห์นะครับจะมียิ้มแย้มแจ่มใสมีท่าทางมี
ครับ
body language ที่มันส่งให้กับคนดูว่าเฮ้ยเรามีความสุขตลอดเวลาซึ่งฟังน้องพลับอีกทีก็มีความสุขเหมือนเดิมร้องได้ดีครับ
ภาษากาย
ครับ
ครับผมคุณอ้วนครับ
จะอย่างไรอะไรก็แล้วแต่เลยนี่คือความสามารถของน้องพลับที่มาให้ความสุขกับเราอีกสำหรับตัวอ้วนแล้วอ้วนมีความสุขมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่อย่างอาจารย์เชนบอกผมไม่ได้ฟังเป็นพลพลร้องฟังเป็นน้องพลับร้องเพลงคนไม่สำคัญ ไพเราะครับ
เดี๋ยวเราเข้ามาดูคะแนน
ครับ
จะนั่งครับ
เชิญพักก่อนครับ แอคที่หนึ่งนะครับ
ครับ